ก็ปล่อยมันตายไปสิ
เช็คฟีดแบคชาวเน็ตว่าไงเมื่อแอฟ ทักษอรพลิกร้ายสุดขั้ว ปล่อยทีเซอร์ออกมาก็ร้อนแรงไฟลุกกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับแค้น ละครดราม่าเรื่องใหม่ของผู้จัดแอน ทองประสมที่รวมดารามากฝีมือชั้นแนวหน้าอย่างแอฟ ทักษอร แต้ว ณฐพรและนาย ณภัทร มาฟาดฟันกันแบบถึงพริกถึงขิงโดยเฉพาะไฮไลท์อย่างการพลิกรับบทร้ายครั้งแรกของแอฟที่ทำเอาฮือฮาหนักมากเลยล่ะค่ะฉีกภาพจำสาวหวานๆนุ่มๆ เวียงวีนกรีดลั่นด่าทอด้วยคำเจ็บจี๊ดทำเอาแฟนละครเนี่ยอึ้งกันและก็ทึ่งกันสุดๆเลยล่ะค่ะ เห็นได้จากฟีดแบ็กของแฟนๆละครที่แห่ออกมาคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวอาทิเช่นรอดูแอฟร้ายแบบนิ่งๆน่าสนใจมากรอดูเคมีแต้วนายนายดูหล่อดูโตกว่าเรื่องก่อนๆมาก บทแอฟร้ายนิ่งๆแต่ขนลุกแบบแหม่มแคทในรักร้ายน่าดูนะ บุญหูได้ยินแอฟพูดคำหยาบพระเจ้าน่าดูมากแอฟแซ่บมากน่าดูมากค่ะอยากดูแอฟเล่นร้ายแอฟแต้วหน้าคล้ายกันมากๆเล่นเป็นญาติกันเหมาะมากๆแต้วสวยมากอ่ะ แม่แอฟปังมากรอดูเลยอยากเห็นแอฟแต้วตบกันเป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ